ตัวมันแล้วก็พูดเสียงมันจะได้สองคะแนนโอเคไหมถ้าพูดเฉพาะตัวจะได้หนึ่งคะแนนพูดตัวด้วยอีกหนึ่งคะแนนพร้อมเริ่ม
พูดเฉพาะตัวก็ได้
อืม
ตัวอะไร
ตัวอะไร
A B C E E แล้วก็
ตัวอะไร
F F
ไม่ใช่ครับข้ามไหม
B อืม A นะ
ตัวอะไรอะแม่ เวลาเหลือเท่าไหร่นะ
อย่าบอก
เหลือเท่าไหร่
A B C D
ห้ามบอก
ตัวอะไรนี่
E F
ทีวีอะไรตัวอะไร โอ้โห
ได้ศูนย์
ไม่ให้แกเอาก่อนเลยค่ะเพราะตอนแรกว่าเห็นเอาก่อนแล้ว
โอเคมา พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
E A
สองคะแนน
B
ได้กี่คะแนน นะ
B L M
กูโยนลงเลยไหม
P H H C K
นี่นี่ตรงนี้
A L I E L J J S G S E G
นับเอง นะ
U R K L K V
ฮะ
ไม่ใช่
นับหนึ่งคะแนน
O O S S U ได้เท่าไหร่เกี่ยวออเดอร์
คะ ถ้าพูดตัวได้แล้วพูดเสียงได้ ให้สองคะแนน โอเคไหม
ครับเสียงโอเค
ถ้าพูดตัวได้เสียงได้ให้สองคะแนนเลย โอเคไหม
มันดูจะได้ไหม
ถ้าอยากได้แต่ให้นาทีเดียวเองนะ
เอาทีเดียว
อืม
ทำไมน้อยจังวะ
เดี๋ยว น้อยเขาก็ได้เท่านั้นแหละเขาได้หลายๆคะแนน
มันออกเสียงแล้ววะ ทำไมนานจังว่า
อ่ะพร้อมแล้ว
แล้วก็ได้สี่สิบ
โอเคนะใครจะเล่นก่อนยกมือ
ให้พีบีค่ะ ไม่มิ่งก่อนพีบีค่ะ
เป่ายิงฉุบแล้ว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ให้มายิงก่อน
เย้
อ่าไมมินได้เล่นก่อน
อ้าวครูคะ
ก็ชนะเล่นก่อน
นอกนั้นก็เข้าก็ชนะนะคะคะแนน
ไมมินพร้อมนะ หนึ่งนาทีเริ่ม
กินไป
เสียง
สะกด
A เสียงอะไรลูก A เสียงอะไร ฮะ A เสียง เสียงอะไรนะ
เอ
ยังไม่ถูกเอาใหม่สิ A เสียง
จับถูก
A เสียง ข้ามไหม อ่าหนึ่งคะแนนนะเมื่อกี้ ตัว ตัวอะไรคะ ฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรคะ ตัวอะไร เสียงอะไร ได้ไหม ข้ามไหม ข้ามไหม ข้ามไหมบอกคุณครูพูด หมดเวลาได้หนึ่งคะแนน
โอ้ได้หนึ่งเอง
โอเค ห้ามข้ามนะ พยายาม พยายามให้รู้ตัวให้ได้ ถ้าไม่ได้หันไปดูตรงนู้น แล้วก็ท่องให้มันได้ว่าแต่ละตัวที่เห็นคืออะไร โอเคไหมคะ ทีนี้ครูจะให้เวลาสองนาที ครูจะให้เวลาสองนาที ครูให้เวลาเยอะขึ้น
L
เนื่องจากว่าครูไม่ให้นักเรียนข้ามแล้วนี่นะ สองนาทีเนี่ยนะ เนื่องจากครูไม่ให้ข้ามแล้ว นะคะ พอถึงสองนาที จะมีเสียงดังขึ้น โอเคไหมคะ ห้ามข้าม ถ้าไม่ได้ ให้หันไปทางนู้น แล้ว
ต้อง
จะวิ่งไปดูไปนับตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดให้มันรู้ตัวเลยก็ได้ ไม่เป็นไรแต่ห้ามข้าม ทำยังไงก็ได้ให้เราได้คะแนน โอเค
มีเวลาเหมือนเดิมใช่ไหมคะสองนาที
มีเวลาเหมือนเดิมสองนาที พร้อม หนึ่ง สอง สาม
L เล F เฟอร์ V เวอร์
เก่งมาก
ออกมาหันไปดูหันไปดู
หันไปดู ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องกระซิบ ไม่ต้องเลย
โอ้เร็วๆบอกบอกมาเลย มิ้นมิ้น
เร็ว
มิ้นหันไปบอกเขาเลย
บอกเลยตัวอะไรคะ
บอกมาเลยไม่ต้องอาย
บอกเลยเร็วๆ
ไม่ต้องอายพูดเลยบอกเลย
บอกเลย
พูดเลยพูดเลยมิ้น
นี่
อ่ะเร็วๆตัวอะไรคะ
มิ้น
ตัวอะไร
คิวเหรอ หัว ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอบยังว่า เร็วมิ้นพูดมา
ตัวอะไร
E เหรอ
ตัวอะไรคะ
เอ
ตัวอะไร ตัวอะไรไหมมิ้น
มี
ฮะ
พูดดังๆไม่
พูดดังๆตัวอะไร ตอบผิดจ้ะ
เค
ไม่ใช่
เอ
ตัวอะไร
เอ
ฮะ
บี เอ
เออ
ไม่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  W
เวอร์
A B ไม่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  X
ตอบให้ดังๆ
X เอ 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 แอ U
U R
S.
I am finish. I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  have finished.
โอเค
I
S.
have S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 .
No, three, three, three alphabet, three alphabet.
So I I I have
โอ้ยเว้ายาก
I I have
Three alphabet.
I have I have I have finished.
S.
นี่ค่ะ
S.
I have finished. โอ้ย
No.
ค่ะ
S.
I have finished. I have finished. I have O A T ใช่ไหมคะ
No, S. S.
ครูคะ A T I have finished.
No, S. You know S. เสียงเซอร์ S.
เซอร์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  ไม่ใช่ A A S เหรอคะ
ยังยังไม่ถูก
ครูค่ะ I am finish.
No.
อ้าว
ยอมไหม
ยอมค่ะ
อ้าวทีมนี้ยังไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม